ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันยามเช้าค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นงานชุดเหล็กรางรถไฟนะคะ ที่มาจากช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมากันยามเช้านะคะ ก่อนไปทำงานของเช้าวันเสาร์กันนั่นเองค่ะสำหรับ PPFC ท่านใดที่อยากจะชมในส่วนของมีดควานช้างนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้ว 3 เล่ม หรือว่าจะเป็นในส่วนของมีดแคมป์ค่ะที่เป็นด้ามบ้องนะ และก็จะเป็นทรงหัวงูเห่า แล้วก็จะเป็นงานพกเล็กนะคะ ตรงนี้จัดมาให้แบบหลากหลายให้ลูกค้าหรือว่าให้พี่ๆ FC เนี่ยได้เลือกกันเลือกชม เลือกดูเลือกรับเป็นเจ้าของกันได้นะคะ ตรงนี้ สำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะที่เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 13 นะคะ 13.13 นิ้วเลยค่ะ แล้วก็สันหนา 6 มิลนะ กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟที่เป็นทรงมีดควานช้างนั่นเองค่ะ มีเพียงแค่ 3 เล่มนะคะ ตรงนี้บอกเลยนะคะว่ามี PFC ค่อนข้างถามถึงเยอะมากๆค่ะสำหรับมีดควานช้างเนี่ย เพราะว่าจะเป็นมีดอเนกประสงค์นะ หรือว่าจะมีดใช้งานหนัก ตัดต้นฟันไม้ได้ ตัดไม้ได้ ตัดตามไม้ไผ่ได้นะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของมีดที่สามารถใช้งานเพื่อการเกษตรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ ตรงนี้สันหนา 6 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 6.2 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะ ทางร้านเราเนี่ยจะบริการส่งฟรีนะคะ และก็ยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอนนะ สามารถเก็บเงินปลายทางค่ะ แต่มีค่าบริการบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ตรงนี้กับการเก็บเงินปลายทางของเรา แต่ก็ยังบริการส่งฟรีให้อยู่นะคะ และงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่ตรงนี้เนี่ยจะรับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะ หรือว่าสำหรับพี่ๆที่ได้ไปแล้วเกิดปัญหาสามารถติดต่อกับเฌอเบลล์มีดดาบไทยกลับมาได้เลยนะคะ ตรงนี้สำหรับท่านใดที่ใช้งานดีก็สามารถบอกต่อได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลกว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้ว และด้าม 5.9 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นมีดทรงควานช้างที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็มาต่อกันเล่มที่ 4 ค่ะ เป็นทรงมีดแคมแต่เป็นมีดบ้องนะคะ เล่มที่ 4 เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวนิดนึงค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 13.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้าม 5.6 นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับทางร้านเรานะคะ ไม่มีฝักแถมให้นะคะสำหรับฝัก PVC ตรงนี้ต้องขออภัย PPFC ทุกๆท่านด้วย แต่ PPFC เนี่ยสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขาทำให้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนของฝัก PVC อีก 100 บาทได้ด้วยเช่นกันค่ะตรงนี้ แล้วก็มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 11 นะคะ 11.4 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 5.5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานมีดแคมมาเซเต้เป็นมีดบ้องนะคะ ตรงนี้ก็แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11.5 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 5.5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 7 ได้เลยค่ะ เป็นทรงหัวงูเห่าเล็กนะคะ ตรงนี้จะเป็น ปลายโค้งนิดเดียวเกือบจะแบบ ก็ไม่ใช่งูเห่าใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นงูเห่าเล็กแล้วกันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.9 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้าม 4.4 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานหัวงูเห่าเล็กเหล็กรางรถไฟของเรานะคะ เล่มที่ 7 แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะมาต่อกันเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ของเราก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11.2 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ของเรานะคะ และก็จะมีงานพกเล็กมา 2 เล่มค่ะสำหรับเป็นมีดพกพานะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 9 ของเราแบบมีแบ่งปันนะไม่ใช่มีความยาวของใบอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้วค่ะ และด้าม 3.1 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 590 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 9 ของเรานั่นเองค่ะ เป็นงานพกเล็กนะคะ ตรงนี้สำหรับพี่ๆ FC ท่านใดที่สนอกสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 นั่นเองค่ะ และมาต่อกันเล่มที่ 10 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 10 ของเรานะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 8.5 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้ว และด้าม 3.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 590 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานพกเล็กนะ วันนี้มากัน 10 เล่มค่ะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเรานั่นเองค่ะ เป็นงานสวยๆ และก็คุณภาพดีๆ ใช้งานหนักได้ใช้งานจริงได้ และก็รับประกันงานมีดทุกเล่มของช่างบอยประเสริฐแพร่ของเรานั่นเองค่ะ ร้านของเราจะอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ อยู่ที่ตำบลล่องฟองจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นงานมีดฝีมือดีๆนะคะ ที่สืบสานมากันกว่า 30-40 ปีแล้ว 30 กว่าปีแล้วนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่ก็ทำมีดมาเริ่มทำมีดมาตั้งแต่เป็นหนุ่มๆนะคะเพราะว่าเหมือนสืบสานต่อพ่อจากปู่เนาะก็เลยทำมีดมาเรื่อยๆก็เหมือนมีความพัฒนาฝีมือตัวเองพยายามทำมีดดีๆให้พี่ FC ได้ใช้แล้วก็ได้ชมกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวยังไงจะไปเข้างานต่อนะคะและสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ FC ทุกท่านด้วยค่ะที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนเฌอเบลล์ มีดดาบไทยและพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันมาตลอดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กินเกินก็ไม่เกิน